ก็ในคลิปนี้ก็มีความพิเศษก็คือว่านักกีฬาได้ลองผลิตภัณฑ์ของ GoOn นะผมเป็นผลิตภัณฑ์ที่ ช่วยในเรื่องของการ สร้างเสริมนะครับผมหรือว่าดึงศักยภาพของนักกีฬาออกมาได้ในระหว่างการฝึกซ้อมได้ดียิ่งขึ้น ช่วยในเรื่องของระบบหายใจไหลเวียนเลือดนะครับผมและอีกทั้งยังช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูความเมื่อยล้าหลังจากการฝึกซ้อม
ตัดเป็นมัดกัน ไม่ใช่
ระบบหายใจดีครับระบบหายใจดีไม่วิ่งไม่ขัดครับ
รวยไป เนี่ย
แต่หิวน้ำ
โลก อย่างเงี้ย
ตอนวิ่งหิวน้ำบ่อยขึ้น
พวกเห็นทำมันตัด
ครับ ก็
เลยมันมาแต่มาแล้ว
วิ่งแล้ว
มา
คล่องตัวดีครับ
ทางที่เกียรติไม่เลยนั่น
หลักๆก็คือระบบหายใจของพี่ทอม
เรียน
ระบายใจครับครับผม
ลองตอนที่ออกกำลังกายนะครับ ก่อนออกกำลังกายก็ทดลองมา สองสามรอบแล้ว รู้สึกว่าพอหลับพอตื่นแล้วเนี่ย มันก็เริ่มที่จะ ทำงานแล้ว มันก็เริ่มที่จะสดใสแล้วครับ คือถ้าเราไปข่มให้นอนอีก มันไม่หลับแล้ว ครับไม่หลับแล้ว
ตื่นตัว
มันตื่นตัวใช่ อันนั้น ข้อที่สังเกตเห็นได้ชัดเจนนะครับ แล้วก็ ในการ เอามาใช้ รูปแบบของการวิ่งก็ ก็นิ่งดีนะฮะก็ เหมือนกับ มันสดมัน fresh เหมือนกับมัน fresh มันฟื้นฟูได้ดีครับ แล้วก็ อาการเหนื่อยของเราเนี่ย มันไม่สะสม เอา เท่าที่เห็น
ครับ
ณตอนนี้
เดี๋ยวมาดูคนที่นอนพอ3 ชั่วโมงหน่อยครับ คนนอนน้อยเป็นไงบ้างครับ พอได้กิน GoOn แล้ว
ด้วยการพักผ่อนนะครับ มันมีผลกับนักกีฬาหรือว่าการซ้อม อย่างที่ลองโอนมาประมาณ1อาทิตย์ ก็กินก่อนนอน1เม็ด ผมกินแค่ก่อนนอน1เม็ดนะครับ ก็คือ ด้วย งาน บวกกับซ้อมตามโปรแกรมวิ่งด้วย มันสำคัญก็คือตอนเราพักผ่อนไปแล้วเนี่ยสำคัญว่ามันได้กี่ชั่วโมง นะครับ แต่ละคนด้วยภารกิจมันก็ได้ไม่เต็ม8ชั่วโมงตามทฤษฎีที่เขาวาง เพราะงั้นเนี่ยมันก็เลยต้องมีเขาเรียกว่าตัวเสริมพละกำลังหรือว่าเสริมในสิ่งที่ร่างกายมันขาดไปอย่างเช่นที่ไอตัวอาหารเสริมโกอนที่กินเข้าไปเนี่ย ในส่วนตัวก็คือรู้สึก มัน ตื่นแบบไม่งัวเงียไม่งัวเงียหมายถึงว่าเราต้องกว่าจะลุกได้กว่าจะ
ที่เรามันคุมไอ้
ไปล้างหน้าแปรงฟันได้มันมีระยะเวลาในการยืดตัว
สูตรประมาณนั้น
นะครับหรือว่าอึดอัดยืดยากแต่ตัวนี้เนี่ยพอตื่นปุ๊บ สิ่งสำคัญเลย เวลาตื่นเนี่ยมันรู้สึกไม่เวียนหัวมันกระฉับกระเฉง นะครับในส่วนตัวแต่สำคัญเลยที่ผมบอกเลยของผมเนี่ยผมจะ เหมือนนอนไม่ค่อยเป็นเวลานะครับ นอนไม่เป็นเวลาแต่ซ้อมเป็นเวลามันก็เลย ไม่ค่อยสมดุลกันนะครับทำไมต้องซ้อมเป็นเวลาเพราะว่าโปรแกรมมันเขียนมาแล้วมันวางมาแล้วเราก็ต้องไปตามนั้น แต่เวลาพักผ่อนเนี่ยเหมือนที่บอกขั้นต้นเลยว่ามันไม่เต็ม8 ชั่วโมงตามทฤษฎีหรอกครับ เพราะนั้น คนเราสิ่งสำคัญก็คือพักผ่อนบวกกับการกินมันมีผล
ช่วง เริ่มออกไปถึง
นะครับเหมือนได้อาหารเสริม GoOn มาเนี่ยถามว่ามีผลดีไหมดีเลย
หน้าสนามกีฬา
นะครับแต่เราจะ
ไทย
ให้มันเป๊ะหรือว่า
โซนสาม
ตามที่เขากำหนดว่า 8 ชั่วโมงนะคุณต้องพักผ่อนเพื่อใช้ร่างกาย
จัดเลย เรือก็จะส่งถึง
มันไม่เป๊ะหรอกครับ
ประมาณนี้
ไม่งั้นเราไม่พึ่งผลิตภัณฑ์นะครับบางอย่างบางสิ่งบางอย่างมันต้อง
เราไม่ต้อง
เอาเข้ามาช่วยเอาเข้ามาเสริมด้วยร่างกายที่ต้องใช้งาน
เราส่งตามค่า
สำหรับผมถือว่าดีเลยครับ เหมือนกันง่ายๆก็คือพักผ่อนไปแล้วเนี่ยตื่นมามันพร้อมที่จะไปต่อไม่ว่าร่างกายไม่ว่าตามภารกิจหรือว่าจะ ใช้ร่างกายต่อเนื่องไม่ว่าทำงานหรือว่าซ้อมวิ่งมันมีผลหมดนะครับ
สุดท้ายแล้วนะผมก็นำกลับไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับตัวท่านเองนะผมก็คิดเห็นอย่างไรลองทำตามแล้วได้ผลอย่างไรในแต่ละคลิปก็สามารถจะคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเรานะครับ Sports Science By Coach Son แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ